ผลกระทบที่ ต้องเจอและเป็นปัญหาอุปสรรคมากที่สุดก็คือในด้านอาชีพการเรียนการสอน เพราะครูจะต้องปรับตัวและก็เรียนรู้สิ่งต่างๆ พระเจ้ามอบสันติสุข ให้คุณครูและพร้อมที่จะมอบสันติสุข ความชื่นชมยินดีให้กับทุกๆคน จากพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อ ยี่สิบเจ็ด ที่บอกว่าเรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านทั้งหลาย เราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตก และอย่ากลัว ในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นผลกระทบที่ค่อนข้างที่จะลำบาก เพราะตัวเองเนี่ยทำหน้าที่อาชีพครู แล้วคุณครูก็จำเป็นที่จะต้องสอนออนไลน์ที่บ้าน และการสอนออนไลน์นี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของคุณครูเช่นกันนะคะ ต้องใช้เทคโนโลยีเป็นตัวช่วย ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Classroom Meeting หรือโปรแกรมที่นำมาใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนคุณครูต้องปรับตัวนะคะ ในการที่จะต้องเรียนรู้เทคโนโลยีเหล่านี้ แต่ถ้าพูดถึงในชีวิตประจำวัน การไปจ่ายจับจ่ายซื้อของ เราก็ต้อง ระมัดระวังตัว แต่ถ้าไม่จำเป็นนะคะ ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ก็จะอยู่บ้าน ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ถึงแม้ว่าเราจะมีปัญหา แต่ทางโรงเรียนก็ยังไม่เลิกจ้าง มองทุกอย่างสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวมองในแง่บวกนะคะ ซึ่งถ้าไม่มีโควิด คุณครูอาจจะไม่มีเทคนิคการสอนใหม่ แต่เมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ คุณครูก็ได้เรียนรู้เทคโนโลยี และก็ได้เรียนเทคนิคใหม่ๆจากสถานการณ์นี้นะคะ เราต้องทำตามมาตรการที่ทางรัฐขอความร่วมมือคือไม่ออกจากบ้านใช่ไหมคะ หรือถ้าจำเป็นออกจากบ้านเราก็สวมแมส ล้างมือล้างเจลจัดระยะห่างตัวเราเองจากชุมชนจากผู้คนที่มีจำนวนมาก หลีกเลี่ยงไปในสถานที่มีผู้คน การเลือกรับข้อมูลก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ดังนั้นการเลือกรับข้อมูลที่ดีก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการช่วยให้เราสามารถอยู่กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้ได้นะคะ ในการที่เราจะปรับตัวและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น มันอยู่ที่ตัวเราเองค่ะว่าเราจะมีวิธีการในการแก้ปัญหาในการที่จะปรับตัว ในการที่จะอยู่กับ โรคนี้โรคระบาดนี้ไปอีกนานนะคะ ตัวเองต้องมีวินัยแล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่ให้ได้นะคะ ข้อแรก คุณครูมีพระเจ้าค่ะ พระเจ้าเป็นที่พึ่ง พระเจ้าทรงสัญญาว่าพระเจ้าจะอยู่กับเราในทุกสถานการณ์ของชีวิต เพียงแต่ว่าให้เราร้องทูลกับพระเจ้า เรามีอะไรที่รู้สึกท้อแท้ หมดหวัง ขาดกำลังใจ เราพึ่งพาใน พระเจ้า เมื่อเรามีพระเจ้าแล้ว ข้อที่สองที่คุณครูทำก็คืออธิษฐาน ร้องทูลกับพระเจ้า ถึงปัญหาความทุกข์ใจของเรา ความเป็นห่วง ลูกหลาน หรือเวลาเราดูเหตุการณ์ข่าวต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับญาติพี่น้อง เพื่อนบ้าน ผู้คนที่อยู่ในสังคมประเทศของเรา หรือในโลกของเรา ดังนั้นเราสามารถอธิษฐานบอกกับพระเจ้าได้ และทูลขอกับพระเจ้าในสิ่งที่เราเป็นปัญหาอยู่ พระเจ้าจะให้เราได้พบคำตอบ บางครั้งนะคะ เมื่อเราอธิษฐานเราจะพบคำตอบในพระวจนะของพระเจ้า ข้อที่สามที่คุณครูเกิดสันติสุขและมีความชื่นชมยินดีได้ เราพบคำตอบในพระคัมภีร์หรือในพระวจนะของพระเจ้า ให้เราใคร่ครวญและอ่านพระวจนะของพระเจ้า เราก็จะพบความชื่นชมยินดี ความสุขที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ควรตื่นตระหนก ตกใจ จนทำให้เกิดความกังวล ความเครียด ซึ่งจะนำไปสู่ภาวะซึมเศร้านะคะ เสียงจากคนรอบข้าง เสียงมารซาตาน มันอาจจะมาทาง ไลน์ ทาง เฟซบุ๊ก การสื่อสารต่างๆ ช่องทางต่างๆ ในปัจจุบันซึ่งมีอย่างหลากหลายมากมาย เสียงที่จำเป็นที่เราจะต้องฟัง เพื่อเราจะไม่ตื่นตระหนก ตกใจมากเกินไป ก็คือเสียงที่มาจากพระเจ้า และคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้า ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ซึ่งเราจะได้ยินเสียงของพระเจ้าชัดเจนมากขึ้น และการดำเนินชีวิตของเราก็จะพบกับสันติสุข ขอพระเจ้าที่จะหนุนนำในการที่พี่น้องจะมีกำลังใจในการดำเนินชีวิต มีสันติสุข มีความชื่นชมยินดี เพราะสันติสุขที่พระเจ้าให้ไม่เหมือนโลกนี้ให้จะเกิดขึ้นในใจและอยู่ในใจของเราตลอดไปค่ะ